สวัสดีครับ แฟนเพจพี่จ่าพาจ๊วดนะครับ มื้อนี้พี่จ่าบ่ได้พามาจวดนะครับ แต่พามาเบิ่งการตรวจความพร้อมก่อนขึ้นปฏิบัติราชการสนามชายแดน จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ตอนเช้าๆ นะครับ ประมาณ 7 โมงเช้านะครับ พี่จ่าก็นำรถมาจอดเรียงรายกันไว้เนาะ พลขับของแต่ละคนนะครับ ที่จะขึ้นปฏิบัติราชการสนามชายแดนนะครับ นำรถมาจอดวางเครื่องไม้เครื่องมือเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็มีการซักซ้อมการปฏิบัติต่างๆ นะครับเนาะ ก่อนที่ผู้บังคับการนะครับ หน่วยเฉพาะกิจ ชก. ชัยยานุภาพนะครับ เพิ่นสิมาตรวจความพร้อมนะครับ นี่แหละครับ มีการยืนนะครับ ซักซ้อมกันตั้งแต่เช้านะครับ จนถึงประมาณ 5 โมงเช้า บรรยากาศนี่ อู้ย สุดฟินครับ บรรยากาศสุดฟินมากนะครับ เหงื่อไหลไคลย้อยนะครับ <laughs> นี่แหละครับ หลังจากนั้นนะครับ ท่านผู้บังคับการ ผบ. ชัยยานุภาพนะครับ เพิ่นก็เดินทางมาถึงนะครับเนาะ ก็ได้ทำการตรวจความพร้อมนะครับ เห็นบ่ครับ การยืนแถวนี่ บู๊ย นะครับ ตรงดิ่งขนาดครับ เห็นบ่ครับ ปลายเท้าแต่ละคนนี่สุดยอดครับขนาดครับ บ่มีเหลื่อมล้ำกันแม้แต่นิดเดียว เห็นบ่ครับ สุดยอดมาก การยืนแถว การซักซ้อมนะครับ การตรวจความพร้อมนะครับ เป็นไปโดยอย่างมีประสิทธิภาพนะครับเนาะ นี่แหละครับ หลังจากผู้การให้โอวาทนะครับ ท่านผู้บังคับการนะครับ ท่านให้โอวาทให้แนวทางแล้วก็ให้กำลังพลที่ขับรถนะครับ มายืนนี่แหละครับ ประจำรถของตัวเอง พี่จ่าพาจวดก็ยืนอยู่เนี่ยครับ โอ้ย บรรยากาศมื้อนี้เป็นใจขนาดครับ แดดฮ้อนก็ขนาดครับ นี่แหละครับ ยืนอยู่ข้างรถนะครับ หลังจากนั้นนะครับเนาะ หลังจากตรวจแล้วนะครับ ถามความรู้ของแต่ละคน ตรวจรถตรวจลาเรียบร้อยแล้วครับ นี่แหละครับ ก็เอารถแต่ละคันมาเรียงรายกันครับ รถที่จะเดินทางไปวันที่ 1 ตุลาคม 2566 นะครับ เพื่อทดสอบนะครับ เพื่อทดสอบขับเนี่ยครับ ขับนะครับ รอบตัวเมืองสระบุรีนะครับเนาะ ระยะทางประมาณ 20 กิโลเมตรนะครับ เพื่อทดสอบระบบรถนะครับ เพื่อทดสอบระบบต่างๆ ของรถเนาะครับเนาะ ว่าการเดินทางปลอดภัยบ่ นี่แหละครับ หมู่แอปครับ หมู่แอปรุ่นน้องที่เดินทางไปนำกันวันที่ 1 ครับ เป็นคนขับเนาะครับเนาะ ปกติจะสลับกันกับพี่จ่าพาจวดนะครับ แต่มื้อนี้พี่จ่าพาจวดเมื่อยแฮงนะครับ เมื่อคืนเฮ็ดเอกสารดึกนะครับ ก็เลยให้น้องขับนั่งข้าง ให้กำลังใจคุยกันไปตลอดการทดสอบของรถนะครับ นี่แหละครับ ไปกันเป็นขบวนครับ ไปเรื่อยๆ นะครับเนาะ นี่แหละครับ เดินทางออกจากนะครับ พื้นที่ในค่ายทหารนะครับเนาะ ออกนอกถนนใหญ่นะครับเนาะ การเราจะเดินทางไปปฏิบัติภารกิจนะครับ ด้วยระยะทางที่ไกลนะครับ จากสระบุรีมุ่งหน้าไปจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ต้องมีความพร้อมของยานพาหนะ อาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ นี่แหละครับ นำยานพาหนะออกนอกค่ายไปแล้วครับ ไปตามเส้นทางนะครับ เพื่อทดสอบนะครับ เพื่อทดสอบระบบเครื่องยนต์นะครับ เพื่อทดสอบระบบต่างๆ ของรถให้มีความปลอดภัยนะครับ เพราะการเดินทางของพวกเฮาไปเป็นขบวนนะครับเนาะ บ่ได้ไปกันคันเดียวนะครับ ไปเป็นขบวนทุกคันต้องพร้อมนะครับ ดัง ที่ผู้บัญชาเพิ่นนะครับไว้วางใจเพิ่นมอบหมายหน้าที่ให้นะครับเนาะเฮาต้องเตรียมความพร้อมนี่แหละครับเขาเรียกว่าเตรียมความพร้อมก่อนขึ้นปฏิบัติราชการสนามชายแดนนะครับไม่ว่าจะเป็นยุทโธปกรณ์ต่างๆนะครับอาวุธสื่อสารยานยนต์นะครับแม้กระทั่งตัวกำลังพลเองนี่แหละครับให้มีความพร้อมอยู่เสมอนะครับเนาะเพราะเราเป็นทหารของชาติเราเป็นทหารของประชาชนนะครับเขาจะเดินทางปฏิบัติภารกิจไกลๆนะครับห่างบ้านห่างลูกห่างครอบครัวนะครับเนาะบางคนมีครอบครัวนี่แหละครับทหารทำอะไรมากได้มากกว่าที่คุณคิดนะครับทหารทำอะไรได้มากกว่าที่คุณคิดนี่แหละครับ ไปนะครับเขาต้องห่างครอบครัวนะครับเขาต้องห่าง ลูกเขาต้องห่างเมียนะครับเนาะบางคนมีครอบครัวนี่แหละครับเดินทาง ทุกอย่างต้องปลอดภัยนะครับภารกิจให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับก็ขอบคุณนะครับท่านผู้บังคับการผบ.ชัยยานุภาพนะครับมื้อนี้เพิ่นเสียสละเวลาเดินทางมานะครับตรวจความพร้อมแล้วก็ให้โอวาทของกำลังพลต่างๆนะครับเพื่อให้มีประสิทธิภาพที่ดีที่สุดนะครับให้กำลังพลให้ทุกคนนะครับปฏิบัติงานให้ผ่านลุล่วงไปด้วยดีนะครับการทดสอบรถของนะครับทีมงานนะครับทุกคนกะนี่แหละครับขับตามกันไปเรื่อยๆนะครับรอบตัวเมืองสระบุรีประมาณ20 กิโลเมตรนะครับเนาะนี่ถือว่าระยะทางสั้นมากนะครับที่เขาทดสอบนะครับเป็นเพียงการทดสอบให้นะครับรถยนต์ที่เราจะเดินทางด้วยระยะทางที่ไกลให้มีประสิทธิภาพนะครับนี่แหละครับเป็นการทดสอบการบรรทุกสิ่งของอย่างต่างๆที่เขาจะเดินทางไปนะครับเนาะที่นอนหมอนมุ้งนะครับเดินทางไปปฏิบัติราชการสนามชายแดนจังหวัดเชียงใหม่ครับก็ฝากทุกคนนะครับเด้อแฟนเพจพี่จ่าพาจ๊วดนะครับต่อไปนี้การพาจวดของพี่จ่าอาจจะบ่ได้สม่ำเสมอบ่ซุมื้อแต่พี่จ่าก็จะมีภารกิจแบบนี้แหละครับภารกิจแบบของพี่จ่าพาจวดนะครับรับราชการทหารเนาะจะมีภารกิจต่างๆมาให้เมืองนะครับเนาะแต่ภารกิจต่างๆที่พี่จ่าถ่ายทำลงนะครับจะบ่เป็นภัยต่อความมั่นคงของประเทศชาตินะครับบ่ล่อแหลมต่อภัยอันตรายของหน่วยนะครับบ่มีเรื่องสูญเสียแน่นอนครับจะถ่ายทำภารกิจแบบนี้แหละครับให้ทุกคนได้เห็นว่าพี่จ่าพาจวดแต่ละมื้อเฮ็ดหยังเนาะครับเนาะหน่วยของพี่จ่ามีภารกิจหยังนะครับเนาะแผนป้องกันประเทศนะครับไปสร้างความสัมพันธ์กับทหารเพื่อนบ้านด้วยนะครับท่านผบ.เพิ่นให้นโยบายดีมากนะครับก็ฝากทุกคนนะครับเด้อไปเห็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่จ่าพาจวดเนี่ยนะครับเด้อหน้าที่ของชายไทย หน้าที่ของทหารนะครับพี่จ่าก็ต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับปกป้องประเทศชาติเฮานะครับถึงแม้จะเดินทางไกลนะครับเนาะห่างไกลจากบ้านนะครับจากที่นอนนิ่มๆนะครับจากเสียงเพลงที่นั่งฟังซุมื้อนะครับบรรยากาศนอนเปิดแอร์นะครับต่อไปนี้ก็ต้องไปปฏิบัติหน้าที่นะครับห่างไกลบ้านนะครับเนาะการนอนการอยู่การกินอาจจะบ่ได้สวยหรูการนอนการอยู่การกินอาจจะบ่ได้นะครับเหมือนคนที่อยู่ในเมืองนะครับแต่ก็ ต้องทนนะครับเนาะเพื่อหน้าที่ของเราเพื่อภารกิจของเราให้ประสบผลสำเร็จนะครับการโหลดรถก็เรียบร้อยแล้วนะครับการทดสอบรถของพี่จ่าพาจวดก็เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะก็ขับกลับมาเข้าที่ครับกลับมาจอดไว้ในโรงจอดรถเพื่อนะครับนำรถไป เดินทางสู่นะครับราชการสนามชายแดนจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ไปเห็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์นะครับ ให้กำลังใจพี่จ่าพาจ๊วดนะครับ กับทีมงานทุกคนนะครับเนาะ บ่ว่าจะเป็นผู้บังคับบัญชา พี่ๆ น้องๆ นะครับ ขอให้ปฏิบัติภารกิจราชการสนามชายแดนจังหวัดเชียงใหม่ ประจำปีงบประมาณ 67 ให้ผ่านพ้นไปด้วยดีทุกคนเด้อครับเด้อ ฝากติดตามครับ